สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนๆนะคะ สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนๆเรื่องหวยหวยคือเก่าด่วนๆมานะคะด่วนๆมา แอดเข้าไปสำรวจบ้างแล้ว มีหลายสำนักที่คล้ายๆกับแอดนะคะ คล้ายๆกับแอดเลยหวยนะคะ อยากให้พี่น้องทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่เห็นก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้แอดแอดจะได้หาแนวทางมาลงให้ทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะจัดไปหาซื้อไว้ก่อนอันเด้อหวยวงในพี่น้องตรงกันเป๊ะเลยกับของแอดนะคะ เดี๋ยวสิหาว่าบ่บอก เดี๋ยวสิหาว่าแอดบ่บอกเด้อไปหาจัดใจลอตเตอรี่ไปเด้อพี่น้อง เพราะว่าอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะ ให้เพื่อนๆถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนเด้อฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วย ใครแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งใครแชร์ขอให้ถูกหวยงวดสิบหกกันยายนหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบางเทื่อเพื่อนเพื่อนเพิ่นอาจสิบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วย อย่าเก็บไว้คนเดียวนะ เป็นแค่แนวทาง แอดก็หามาลงให้เด้อพี่น้องเด้อจัดไปเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหาซื้อให้ได้เด้อพี่น้องเด้อหาถึงรางวัลที่หนึ่งเด้หาถึงรางวัลที่หนึ่งมาอย่าลืมแอดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมแอดนะคะ แอดก็นั่งอยู่ไกลทางแน่เนาะพี่น้องรถผ่านไปผ่านมามีเสียงแน่นะคะพี่น้องจะได้ยินบ่พี่น้องกับฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้แอดด้วยเด้อพี่น้องเด้อบัดหาถือกมาเฮ็ดจังได้ก็สิบ่ว่าโอ้ยหม่องนั้นเพิ่นคือให้แม่นแท้เพราะว่าเด้แม่นบ่พี่น้อง จัดไปเด้อหาซื้อลอตเตอรี่ไว้หาถือกรางวัลที่หนึ่งเด้พี่น้องเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเด้อนะคะ เน้นเน้นเก้าศูนย์ห้านะคะเพื่อนๆเลขสองหางกับศูนย์ห้าเก้าห้าร่องกับศูนย์สามคือเก่าฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเด้อพี่น้องฟ้าวไปหาซื้อเอาซื้อลอตเตอรี่มื้ออื่นก็ออกมาแล้วลอตเตอรี่เนาะบางเจ้าก็ออกมาแล้วล่ะลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะแอดก็สิหาซื้อคือกันล่ะพี่น้องขอให้โชคดีร่ำรวยฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ